แหละค่ะน่าจะกำลังดีกำลังอร่อยค่ะ ค่ะวันนี้เราทอดปลาเยอะเราก็เลยต้องทำ2เตานะคะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะ ทำกันเป็นลิงเป็นค่างรอดไหมนะคะแต่ว่าน่าจะรอดอยู่นะคะเพราะว่าอันนี้จะร้อนช้านิดนึงแต่ถ้าเตาแก๊สนี่จะร้อนเร็ว อันนี้ด้วยความจำเป็นนะคะ นี่เราก็ใช้น้ำมันรำข้าวหมดแล้วที่เหลือจะเป็นเนยแล้วค่ะก็ผสมลงไปได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ให้ชัวร์ว่าแห้งจริงๆแล้วเราก็ค่อยทอดนะคะ มันเป็นติ่งๆเราก็เด็ดออกก็ได้ มันก็ชุบลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะข้ามเยอะไปหน่อย จริงๆต้องอยู่ใกล้กันนะ มันจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลกันมากแล้วก็คลุกเลยค่ะ เกล็ดขนมปังนี่คือขอแบบท่วมๆเลยนะ เพราะถ้าไม่ท่วมนี่มันจะ ไม่ทั่วถึงแล้วปลามันจะโหว่ไม่อร่อย เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ตรงนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราชุบแป้งแล้วแหละอันนี้เราชุบอีกรอบเพราะว่าแป้งเขาจะคายปลาเขาจะคายน้ำออกมา เราก็เอาไปชุบไข่แล้วก็เนี่ยชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงแบบนี้นะคะทำทีละคู่ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไอตัวเกล็ดขนมปังเขาจะไม่กรอบ พอชุบแล้วมันก็ควรที่จะต้องทอดเลยนะคะอ่ะ ร้อนพอดีแล้วค่ะ ลงไปเลยนะคะ คุณปลา เรียบร้อยค่ะส่วนเราทำทีละอันก่อนอ้าวเมื่อกี้เราข้ามขั้นตอนไม่เป็นไรเราลัดขั้นตอนอีกรอบได้ <laughs> เราก็มาชุบใหม่ อันนี้ก็จะหนาๆหน่อยนะคะ ทำอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะอยากทำแบบสูตรนี้นะไม่ห่วงเลย แต่ว่าเตือนอย่างเดียวว่าต้องเผื่อแป้งเผื่อน้ำมันเผื่อเกล็ดขนมปังด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาทอดนี่คือแบบมันจะ ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะเราแป้งเราก็ต้องเผื่อไว้เลยไม่ต้องเสียดายเนี่ยอย่าง1ถุงนี่40ชิ้นนี่ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรเรายังเอามาทำทอดอย่างอื่นได้นะคะแต่ถ้าขาดนี่งานเข้าเลยนะคะ เพราะของทอดนี่คือต้องทำถึงอ่ะ ไม่ถึงไม่อร่อยแล้วมันจะกลายเป็น เซ็งอะค่ะเคยได้ยินไหมอาหารที่แบบถ้าทำไม่ถึงแล้วมันจะยิ่งเย็นยิ่งเซ็ง อันนี้เราก็ไปทอดอีกกระทะหนึ่งนะคะ ตะหลิวออกก่อน ค่ะแล้วก็ทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้กระทะละ2ชิ้นนะคะ กลับแยกกันแบบนี้ โอเค กระทะก็ไม่ล้นละ โอ้กระทะดีฟรายเรา ถ้าเห็นมันเริ่มเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลแบบเนี้ย ต้องเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เบาไฟลงหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้เอานะคะ แล้วข้างในจะไม่สุก เราต้องการให้กรอบนอกนุ่มใน แต่ข้างในคือต้องสุกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกนิดนึงก็น่าจะขึ้นได้ละ ระหว่างที่เรารอนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ จากเมื่อกี้โดนน้ำมันทะลักไปแล้ว ก็คือต้องเอาทัพพีที่เป็นทัพพีไม้ใส่ลงไป แล้วน้องก็จะไม่พุ่งออกมา แค่นี้แหละ ชุบไป เราก็จะได้ละชิ้น งามๆโตๆ ถ้ามันเริ่มเปียกเนี่ยต้องกลับไปชุบแป้งใหม่ ไม่ต้องกลัวแป้งจะเหลือนะคะ กลัวว่าแป้งจะไม่ทั่วถึงปลาดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ถึงปลานี่มันจะไม่อร่อย แล้วทำให้ปลาเละด้วย แล้วมันจะไม่กรอบนอกนุ่มใน มันจะกลายเป็นแหยะ ได้ละ อุ๊ย อันนี้ยัง ปลาไม่ทั่ว เอาหน่อย เอาใหม่ นี่เห็นไหม เราต้องเช็คด้วยนะคะ บางทีปลาเขา ยังไม่โดนทั่วถึง เราต้องเอาให้โดนให้หมด ทำสองเตาก็จะประมาณนี้แหละ พริกนะคะ ไม่ต้องกลัวเรือจะล่มนะคะ อันนี้พลิกได้เลย เพราะถ้าไม่พลิกนี่ล่มแน่ ไหม้ ทอดปลาเราต้องคอยพลิกไปพลิกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าทอดแล้วแช่ไว้ ถ้าแช่ไว้นี่ มันจะสุกไม่ทั่วถึงแล้วจะไหม้ด้วย แต่ส่วนที่จะไม่สุกก็ยังมี ต้องคอยระวังนะคะ ทอดปลา แต่ดีฟรายนี่รู้สึกจะได้ละ ได้ละ ได้ที่ละ ก็เดี๋ยวสักพักก็เตรียมขึ้นได้แล้วค่ะ นี่ เอาขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็เอาอะไรที่มีตะแกรงมาลองก่อน เพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน อย่าเพิ่งเอาไปจัดจานเลยนะคะ อย่างเงี้ยก็คือรอให้พักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ สีสวยด้วย ออกน้ำตาลนิดๆนะคะ แค่นี้อย่าได้ถึงกับไหม้นะคะ ไข่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นิ้วก็จะเลอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเลอะแป้งนะคะ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้สกปรกนะ โอเค เท่านี้ก่อน แล้วก็ซ่อม
แก้วละ20 บาท
ตอนนี้ปลาที่ทอดไว้สวยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ดูกันนะคะ ปลาจะขยายตัวเมื่อความร้อนอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะในหม้อดีฟรายของเรานี่แบบปลาสวยเหลือเกิน หวังว่าน้องๆคงจะชอบแล้วก็อร่อยกับอาหารที่เราตั้งใจทำในวันนี้นะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ เราไปดูปลากันต่อเลยค่ะ ก่อนปลาจะ ไหม้เริ่มพอง วิธีการนะคะ เราต้องดูให้ปลามันจะเริ่มพองแล้วเนี่ย ก็คือจะแปลว่าใกล้สุกแล้ว เขาเริ่มพอง พองหน้าพองหลังแล้ว อีกนิดนึง เราต้องการความกรอบนะคะ นี่ ชุบใหม่นะคะ คือเราชุบไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ชุบอีกก็ได้ เพื่อที่จะได้ทำให้ปลามันกรอบขึ้นนะคะ ส้อมเกะกะก็เอาออกไปซะ ชุบไข่ให้ทั่วๆก่อนนะคะ พอทั่วแล้วก็นี่เลยเกล็ดขนมปัง โปะเข้าไป โปะเข้าไปยังไงก็อร่อยนะคะ ทุกคน เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลย นะคะ โปะเข้าไป 1ชิ้น แนะนำว่าให้ทอดทีละ2ชิ้นนะคะ อย่าโลภทอดเยอะเกิน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะไม่ พอมันไม่ฟูไม่ขยายตัวเนี่ย มันจะไม่อร่อยนะ บางคนนี่เล่นทอดทีเป็น10นี่มันก็จะ ปลา เอ้ย เขาเรียกมันจะ การขยายตัวของเนื้อสัตว์เวลาที่เราทอดมันจะไม่เต็มที่ มันก็จะไม่สวยด้วย แล้วก็จะไม่ อร่อยอย่างที่ควรจะอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่กรอบ นี่ลงไปเลย เห็นไหม ลงไปเลย แล้วก็ เอาทัพพีไม้วางไว้เพื่อไม่ให้มันเดือดล้นหม้อนะคะ สุกแล้ว น้ำตาลแก่แล้ว โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วค่ะ เอาให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ เราก็ไว้พักไว้นี่ แล้วเราก็ค่อยเบาไฟ เราค่อยเบาไฟ ไปได้เลยดูดิ เห็นปะโห โคตรไวเลยอะดูดิ สวยว่ะ นี่ไงดีไฟสวยมากเลย ดูสิคะ นี่ความเป็นดีไฟนี่คือเขาจะแบบ มันจะสุกทั่วถึงอะจะชอบตรงนี้แหละ ตรงความแบบ ความกรอบเขาจะทั่วแบบ 360 องศาเลยเนี่ย ดู อาจจะทอดนานไปก็ มันก็เลยเย็นนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะคะ เราเน้นความอร่อยอะค่ะ นี่เราก็จะจัดจานนะคะ น้องๆก็จะได้ไส้กรอกคนละ2ชิ้นนะคะ ต่อ1กล่องนะคะ กินกันให้จุกๆไปเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์แห่งชาติซะด้วย นะคะ ทุกคน เอา เฟรนช์ฟรายมาคั่วอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเด็กๆแล้วเราก็โรยเกลือชมพู นิดหน่อยพอนะคะ แค่ให้ออกเค็มๆ แล้วก็ไล่น้ำมันหน่อยๆนะคะ อุ่นร้อน เนี่ยค่ะ จริงๆก็คือพลิกกระทะได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะ หมดแรงพลิกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นคดีพลิกแทนพลิกไม่ได้ตอนนี้ ไม่มีแรงพลิกกระทะนะคะ ก็คั่วไปแบบนี้ ใช้ใบพายคั่วเบาๆ โอเค ก็จะใส่ เฟรนช์ฟรายไปนิดนึงนะคะ ให้พอมีแป้งให้เด็กๆได้ทานกัน นะคะ ก็จัดแต่งจานให้สวยงาม สวยไม่สวยก็จัดไปก่อน <laughs> นะคะ ทุกคนตอนนี้ 6 โมงแล้ว เรานัดเขาไว้1 ทุ่มนะคะ ต้องรีบจัดแล้วค่ะทุกคน เราก็จะ เพิ่มซอส ชีสลงไปนะคะ อุ้ยตายแล้วกระเด็น ก็ต้องขอคอนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม นะคะ ก็เพิ่มลงไปเพื่อความสนุก แล้วเป็นซอส ใช้ได้ทั้งซอสสำหรับเฟรนช์ฟราย แล้วก็ซอสสำหรับ ตัวสเต็กปลาด้วยนะคะ อาหาร สำหรับน้องๆ 40 ชุดนะคะ สเต็กปลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมเครื่องเคียงนะคะ เราก็นัดไว้ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ 6 โมงครึ่งค่ะ เราเตรียมปิดฝาเราก็ไปกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมอาหารหวานหน้างานอีกนะคะ ทุกคนไปเร็วค่ะ เดี๋ยวน้องๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบทำเองเหมือนเดิมค่ะ เพราะพี่เป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ก็เลยวันนี้ทำสเต็กปลามาให้น้องๆ แต่เผอิญว่ามันต้องมีทั้งทอดไส้กรอกแล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยเตรียมนั่นนี่เยอะไปหน่อย ก็เลยเสียเวลาไปก็ขอโทษน้องๆด้วยนะทำให้รอนานนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมนะคะ ขนมเราจะมาทำ สร้างสรรค์ขนมชิ้นใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆทานสเต็กปลาก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะเตรียมจัดชุดขนมรอ แล้วเดี๋ยวมาช่วยกันแต่งขนมกันนะคะ รับรองก็จะอร่อยแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเหมือนเดิมค่ะ
ด้วยใจ ขอพระชาวบ้าน ขอพระพุทธ ที่ เมตตานำใจขอคุณพระคุ้มครองปกป้องรักษาท่านไว้ หากประสงค์สิ่งใดขอให้สมใจท่านเถิด ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาของที่เขาไปกินนะคะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเตรียมสร้างสรรค์เมนูของเราขึ้นมาเป็นเมนู ของขนมหวานนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยดิวเบอรี่ที่เป็นบลูเบอรี่สีม่วงนะคะ แล้วก็มี เอลเซ่รสกล้วยหอมนะคะ สี่เหลี่ยมอันเล็กๆ แล้วก็มีโอริโอ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าบุ๋มจะทำอะไรกับเมนูนี้กันนะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้ก่อน นะคะทุกคน วันนี้มาแนว ระบายไปค่ะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช็อกโกแลตนี่เป็นอะไรที่แบบเด็กๆชอบอยู่แล้วล่ะ ทำอะไรออกมาก็ สวยหมดอะเนาะ และอร่อยด้วย ผมเลยแบบเป็นคนหนึ่งนะที่ถ้านึกถึงขนมอะสิ่งแรกที่จะต้อง ทำเลยก็คือเนี่ยช็อกโกแลต แล้วก็นี่เลยค่ะ ระบายไป นะคะ แต่งให้สวยงามแค่นี้เองนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็เริ่มวางขนมลงไปค่ะ